จิ้มแล้ว
เอามันยืด เอาแล้วยังไงอะเนี่ย
เอามันยืดอะลองนะแม่หนูลองนะ เฮ้ยมันเป่าได้จริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวจะมาลองเป่าสิ อร่อยไหม อร่อยเหรอโอ้ดูสิดู
มันเป็นรสชาติยังไงลูก
เหมือนชีสเลยอ่ะ
มันเป็นรสชาติยังไง
เฮ้ยดูทำหน้า
ไหนลูกบอกเพื่อนๆดิ เอาปังเป่าโอ้โห
โอ้ สวยมากเมื่อกี้สวย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
เออบังทีวี ถ้าเพื่อนๆฟังมาก
รีวิวขนม
วิวขนมเนี้ย
ขนมอันเนี้ยขนมอะไรคะ ขนม play more sweet bubble นี่
เราเริ่มแกะกันเลย
อ่าเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ
ที
อันนี้เป็นขนมนะคะ play more
สี
bubble ลูกโป่งนะมันเป่าลูกโป่งได้นะที่แม่หนูคิดเอาไว้เนาะนี่เด็กๆดูนะนี่อันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะแต่เรายังไม่เคยลองเลย ใช่ไหมใช่ปะยังไม่เคยลองเป่าเลยเนาะ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ มันกินได้อันนี้จะเป็นรสอ่าสีเขียวรสอะไรนะลูก สีแดงรสสตรอเบอรี่นี่สีแดงอันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่เฌอปรางชอบกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม ใช่
แม่ใหญ่กันมา
โอเคแกะสีเขียวนี่จะเป็นรสเลมอนนะสีเขียวนี้จะเป็นรสเลมอนนะเด็กๆส่วนสีเหลืองจะเป็นรสเสาวรสเลมอนเปรี้ยวเหรอ เลมอนเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นนี้
เลมอนเป็นมะนาวแกะฝาเลย อันนี้เป็นหลอดนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะเป่าลูกโป่งได้จริงๆไหมแกะดูวิธีนะเขาจะมีบอกวิธีอยู่นะเนี่ยเด็กๆดูนะนี่เขาบอกวิธีว่า เอออันแรกก็แกะหลอดนี่ที่สองเอาหลอดเข้าไปจิ้มข้างในแล้วก็เป่านี่เรามาลองดูกันเลยแกะเลย อุ้ยมันเหนียวเหมือนสลามเอาจะปังจิ้มแล้ว
เอามันยืด เอาแล้วยังไงอะเนี่ย
เอามันยืดอะ ยืดมากเลยอะเอาหลอดมาจิ้มดูอ่ะมาจิ้มคนละข้างอาจจะปังเป่า อ๋อมันยืดอะ เด็กๆดูสิ มันยืดเหมือนสลามเลยใช่ไหมมันจะเป่าได้ไหมลองนะแม่หนูลองนะ
อือ
เฮ้ยมันเป่าได้จริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวจะมาลองเป่าสิ <laughs> ไม่เขาต้องเอาหลอดจุ่มเข้าไปข้างใน ต้องเอาหลอดจุ่มลงไปข้างในอุ้ยมันยืดอ่ะเหนียวไหม
ยืด เนี่ย
เห็นไหมเราเป่า เอา
แล้วปังไปจิ้มทำไมอ่ะมันก็แตกอะสิลูก แล้วให้แม่เป่าเป็นโอ้
โอ้ ย เอ้ยมันเป่าได้จริงด้วยเดี๋ยวลองสีแดงบ้างดีกว่าเอาเฌอปรางลองเป่าเฌอปรางเอาหลอดจิ้มไปสิ นี่เดี๋ยวมาลองเป่ากันนะ
สีเขียว
อันนี้มันสีเขียว
นี่สีเขียวแต่เรายังไม่ได้ชิมเลยนะว่ามันอร่อยหรือเปล่าอ่ะเฌอปรางจิ้มเล่นแล้วอ่ะเฌอปรางเป่าดีกว่า อ่ะเป่า
หูมันโป่ง โอ้โห
มันเป่าได้เอ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเท่อ่ะ เฮ้ยมันเป็นขนมที่ว่าเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วยนะเด็กๆอันนี้อันอันนี้ลองสีแดงสีแดงอันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่อ่ะไหนเฌอปรางลองเป่า อ่ะเป่าให้เพื่อนๆดู เอ้า โอ้มันเป่าได้จริงๆอ่ะทีนี้เรามาชิมกัน
อยากอยากชิม
เอ้ยเอ้า เละ เหนียวอ่ะ อ่ะ มาชิม อร่อยไหม อร่อยเหรอโอ้ดูสิดูมันยืดดิ
มันเป็นรสชาติยังไงลูก
เหมือนชีสเลยอ่ะ
มันเป็นรสชาติยังไง
เอ้ยดูทำหน้า
ไหนลองบอกเพื่อนๆดิ
อร่อยอ่ะชิมสตรอเบอรี่ใหม่ ชิมให้เพื่อนๆดูโอ้โหมันยืดมากเลย
ยำยำยำ
อื ม ไหนลองยืด โอ
โอ้ <laughs> ทำไมมันยืดอย่างนั้นล่ะ
เออมันยืดอ่ะ
ยืด
อันนี้เลมอนมะนาว
อ๋ออันนี้อันนี้เลมอน
ไอมอนมะนาว
เลมอน อ่าโอเคอันนี้มาชิม
อืม
ดูสิดูความยืดของมันสิ
โอ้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 
อย่าเพิ่งจะไปอย่าเอาเดี๋ยวไป
เหือมือ
อ่ะลองสีเขียวกันรสมะนาว
ไม่
ไม่แล้วทำไมอมอ่ะสรุปแล้วจะ <laughs> ทีนี้
มันเปรี้ยวไหมรสมะนาวเปรี้ยวไหมลูก
อาชิม อือหื
อือหือยืดออกปากอือหืออือหือ
อ ยืดมากเลยอ่ะเด็กๆดูสิโอ้ดูความยืดมันยืดยิ่งกว่าชีสอีกนะเนี่ย เพื่อนๆดูเด็กๆดูโอ้โหจะกินนี่ต้องระวังนิดนึงเลยนะเพราะว่ามันเหนียวด้วยแต่รสชาติเป็นไง อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยเอออร่อยสีเขียวนี่เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลมอนแต่ไม่เปรี้ยวแต่สงสัยเฌอปรางจะชอบสตรอเบอรี่นะเนี่ย
อือหือ
ยำยำยำ
ดูดูดิ
โอ้โหเต้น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 อือหือ
เต้นด้วย เอาผมเข้า ยืดมาก อ่ะเฌอปางอ่ะเฌอปรางกิน
ไม่
อ่ะอันนี้เฌอปรางกิน เฌอปรางกินปังตักกิน
เอาปังเป่าโอ้โห
โอ้ สวยมากเมื่อกี้สวยเอาตอบพร้อมกันใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เนอะ โอ้โห
เอ้ย เยี่ยมเล่นก็ได้กินก็อร่อยดีมากเลยอะเด็กๆแล้วเราก็กิน
โอ้โห
อืม อืม
โอ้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 ยืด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 
เด็กๆต้องระวังด้วยนะมันก็จะเลอะเทอะ
ติดผมเฌอปรางแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างกัน
โอ้โห อือหือปางกินรสอะไรเนี่ยอันนี้มันรสอะไรโอ้โหยืดดูยืดดูยืด
เพื่อนๆดู อันนี้สีเหลืองเป็นรสเสาวรส
อือหือ
อร่อยนะ
สับปะรดหรือเสาวรส
เสาวรสค่ะ
อ๋อ
สีเหลืองจะเป็นเสาวรสนะเสาวรส
ปางเสาวรสอร่อยไหมคะ
เสาวรสอร่อยไหม
ปาง เสาวรสอร่อยไหมคะ
ดูสิยังยืดคาเฌอปรางอยู่เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อือหือดูหน้าฟินอ่ะทำหน้าฟินให้เพื่อนดู ฟินฟินอือหือ
ลองสีเขียวกันบ้างนะอ่ะเฌอปรางฝั่งนู้นแม่ฝั่งนี้
โอ้โหเฌอปรางโอ้โหโป่งเฌอปราง โอ้โห
หลอดมันไม่เข้าไง <laughs> อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาไหม ขายจะใหญ่กว่ากันครับโป่งโอ้โหโอ้โห
โอ้ ย อ่ะกินด้วยทีนี้
ใหญ่เท่ากันแล้วลองชิมสีเขียวดูค่ะ ดูนะดูนะดูความยืดโอ้โหดูความยืดนะดูความยืดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืมอืม อ
อือหือืไม่ยืดอือหือไหนดู
ม
โอ้โหยืดของปางยืดโอ้โห
ดูสิ ยืดยืดแบบยาวมากเลยอะแต่อร่อยนะ
รสชาติอร่อยใช่ไหม
ขนมเขาอร่อยมากเลยอร่อยจริงพ่อ
เออ
อืม Play more Sweet Bubble นี่นะคะหาซื้อได้ตามเซเว่นเนาะอร่อยเลยยอมรับเลยอร่อยเล่นเล่นก็สนุกนะเป่าโป่งได้สนุก
เหมือนสลามเลย
ใช่
ความเหนียว
รสชาติก็อร่อยมากยอมรับเลยว่าอร่อยจริงๆของเขาอร่อยมากเลยนี่เด็กๆเด็กๆเอาไปเล่นก็ได้นะเหนียวอร่อย
อืม มันมันไม่เหมือนหมากฝรั่งนะมันเหมือนเยลลี่
ไม่เหมือนค่ะ ใช่ใช่ใช่
เหนียว เออ
อืมอร่อยเลยแหละ <laughs> พอแม่เผลอก็จะเหนียวหนืดเลยติดผมอืม
เอ้ยเอ้ย
เออเออเออแสดงว่าเฌอปรางชอบมากเลยเนี่ยนี่มันหนูก็เหนียวไปหมดแล้วโอเคโอเคถ้างั้นคลิปนี้เรามารีวิวขนมอันนี้นะนี่ของ Play more Sweet Bubble นะที่เป่าโป่งได้นะเนาะเฌอปรางเนาะ อ่าเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปล้างกันดีกว่าเพราะว่าเลอะเทอะเหนียวมือหมดแล้วเนาะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บาย
ฝากอะไรลูก
ฝากอะไรคะฝากเพื่อนๆด้วย
ฝากกดติดตามให้น้องบังไว้นะคะที่แบบ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยค่ะ
เอา
อืม
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ